<coughs> สวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่กับผมอีกนะครับช่องว่างเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็มาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Monkey King ครับลืมเปลี่ยน skin ด้วย โอเคเดินกลางครับ เดินกลางเดินกลางเดินกลาง เดินกลางทำไมมันมีปัญหาแบบนี้ มานี่ มานี่ ปากเรียบร้อยครับ ก็มังกี้ครับสามารถคิวได้ตั้งแต่ เวล2เลยนะครับเพราะว่ามังกี้มันเป็นตัวละครที่ ดีติดขีค่อนข้างที่จะแรงครับ ก็ มังกี้ครับเป็น assassin นะครับ ก็มัน ก็เอาไว้พวกเก็บพวก carry บางๆหรือ mage บางๆเงี้ย โอเคอย่างเช่นแบบนี้ แบบนี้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 มานี่ เรียบร้อยฮะ ก็ถูกปรับใหม่นะครับมังกี้ก็ถูกปรับเรื่อยๆถูกปรับเรื่อยๆนะฮะ ในแบบนี้ครับก็จะไม่อธิบายอะไรมากนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นว่ามังกี้ของเราฮะ มันโหดขนาดไหน ทำไมไม่มีคนเล่นนะครับ บางคนเล่นนะครับก็ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าใครนะครับก็บางคนเล่นก็กากาก บางคนเล่นก็เทพเทพนะฮะ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบว่า ไอ้ที่คนพูดมาเนี่ยมันกากจริงหรือเปล่า เอา หายไปแล้ว อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ ไม่ใช่นะ เหมือนเขาจะเห็นแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปจัดการมันใหม่ก็ได้ ตอนนี้ บัฟแดงของเราเกิดแล้วนะครับ ลิงครับต้องการที่ จะต้องได้บัฟตลอดนะครับ เพราะว่า มันสำคัญมากนะฮะ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า ทั้ง บัฟแดงก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับพวกเรานั่นเองนะครับก็ทุกคนคงจะรู้หมดแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าเราไปคิวกันเลยดีกว่าโอ้โหโอ้โห ทุยกูพูดอะไรของกูเนี่ยพูดดีก็ได้มาตบมันตบมันตบมัน ปล่อยไส้เดือนขึ้นฟ้าแล้วขนาดนี้อะไร อะไรมานี่มานี่ จะไปไหนตบมันโอ้ย มันชื่ออะไรนะอิมอะไรวะมันชื่ออะไรวะอิมเน็ตใช่ป่ะไอตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งครับที่เกลียนมากนะครับ ก็ เกลียนยังไงเหรอครับก็เดี๋ยวก็ จะลองทำดูนะลองทำดูมันจะเกลียนขนาดไหน ครับก็ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่8นะครับก็ไม่ว่าซีซั่นไหนครับก็ยังไม่เคยขึ้นคอนนะ ไม่ <laughs> เคยขึ้นคอนเลยเอาไอ้บ้าไอ้เชียมันแข็งอะไอ้ทรายเนี่ยไอ้ โอเคหัวอุ่นๆอุ่นนิดหน่อยครับอุ่นนิดหน่อยอุ่นนิดหน่อยครับอุ่นนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับเราทนได้ ไรเรือมะ นี่ มาให้ตบดิ มาให้ตบดิไอเด็กกระโปงมานี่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 ไปไหนมานี่ จะเอา มันอีกนิดเดียวนะทำไมไม่เอามันวะ พูดอะไรไอ้พวกนี้เขาพูดอะไรกันเนี่ย กูตั้งแต่ดอยคำดอยคำแล้วมึงพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ แหมโมทอของเราดุนะฮะ โอเคครับมังกี้ครับก็สิ่งที่ผมจะออกครับผมก็จะออกเป็นดาบแดงนะครับดาบฟาร์มนะครับ ดาบแดงฟาร์ม แล้วก็เป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับเอาไว้วิ่ง วิ่ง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  แล้วก็แล้วแต่ครับรองเท้าแล้วแต่ทุกคนจะชอบนะครับแต่ว่าผมจะออกเป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับเพราะว่า ไม่อยากติดสถานะนานครับตายห่าเพราะมัน ทุยตายบ่อยก็เพราะอันนี้แหละ อะไรอะไรอะไรเราต้องรอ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 แล้วรอรอคิวแล้ววิ่งครับ คิวแล้วก็ต้องวิ่งฮะเพราะว่าเราเป็นลิงมันบางครับ นั่นแหละ วันนี้ผมก็จะ โอ้ยไม่เอาแล้วไปดีกว่าถอยกันเพื่อนอย่า ไม่เอาไม่เอานะครับวันนี้ก็จะพา น้องๆครับมาสอนวิธีล้วงครับ ลิงอย่าเข้าเสลือนะฮะเข้าเสลือก็ตายนะฮะ แล้วก็อย่าเข้าไปโดยที่ไม่มีเพื่อนนะครับ เข้าใจมันนี่เข้าใจบนนี่ ตอนนี้คิมาแล้วครับ 2,000 นะครับ ก็เราต้องรอจังหวะนะครับลิงครับแล้วก็ อย่างหนึ่งนะครับก็ต้องอาศัยความชำนาญด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดูแล้วก็จะ ไปเล่นเอาทำไมไม่คิวเหมือนทำไมไม่คิวไม่เหมือนพี่เลย อันนี้ไม่ใช่นะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความสามารถแล้วก็ไหวพริบด้วยนะครับ ก็เล่นลิงมาเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ก็ส่วนมากก็จะ แพ้ แต่ถ้าเล่นคนเดียวนี่อันตรายครับเนี่ยอย่างเช่น แบบนี้อันตรายครับ เพราะว่าลิงมันก็ต้องอาศัยคนที่แบบคอยซับก็คือพอเราคิวใช่ไหมครับ คิวแล้วก็ออกครับ ได้ carry ได้ mage เราก็ต้องออกครับเพราะว่าเราเหมือนไปตัดกำลังของเขาเนี่ย นั่นแหละครับ ไป เลนกลางครับ เลนกลางเลนกลางมีปัญหาไหมล่ะอ้าวไอเซนก้ามานี่ไม่ตบ หน่อยไปตบแล้ววิ่งครับตบอ้าว อะไร อะไรอะไรจะเอาไม่เอาไม่เอาแล้วผู้เล่นผู้เล่น อย่า อะไร ฝากที่เพนด้า โอ้โหโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะฮะ แพนด้าจะตายนะครับโอเคแพนด้าไม่ตายนะ ก็อย่างที่ว่าแหละครับก็ ล้วงเสร็จก็ออกครับ นั่นแหละเพราะว่าเราจะไม่ต้องเอาชีวิต เราจะต้องไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับมังกี้ ถ้าภายในต้นเกมนะครับถ้า late game มาแล้วถ้าเจอแบบพวกแท้งนั่นนะแท้งถึกๆเนี่ยโอ้โห ตายครับบางทีไม่อ้าว อะไร จะเอาหน่อยไหมล่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เพื่อนเร็ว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  ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วผมก็ไม่สนผมก็ไม่สนไม่สนไปครับ เนี่ยพอเพื่อนๆคิวได้แล้วก็วิ่งครับวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนฮะ <laughs> กูพูดอะไรของกูเนี่ยโอ้ย โอเคโอเคมาเคลียร์คลิปครับ ลิงมันวิ่งเร็วอยู่แล้วครับแล้วก็ skill หลังจากที่มันถูกปรับ skill 3เนี่ยคือแบบ มันเกรียนมากอะคือแบบพอใช้เสร็จใช่ไหมพอใช้เสร็จปุ๊บคือแบบกดอีกครั้งหายตัวเงี้ย กวนตีน แล้วก็เกรียนด้วยครับ โอเคไปเห็นไหมฮะ เหมือนมันจะไม่โดนสถานะด้วยนะครับ โอเครอตอนนี้ผมรอครับรอมังกร ไอตัวเนี้ยครับก็คือมันมีไข่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไอไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้อ่านไม่ออกปึกภาษาอังกฤษ <laughs> ฉันขอได้ไหมเพื่อนโอเคขอบคุณมาก ไปละ ไปจบเกมกันเถอะเพื่อน ก็อย่างที่ว่านะครับก็คือมังกี้มันก็ต้องอาศัยเพื่อนๆนะครับ เราก็อย่าให้เวลาไปไหนมาไหนอย่าให้ศัตรูเห็นนะครับเรามองพยายามมอง แมปเล็กไว้นะครับแผนที่เล็กๆเนี่ยเห็นไหมฮะด้านซ้ายมือว่า เราเจอใครที่จะสามารถล้วงได้นะครับแล้วก็ไปอย่าให้เขาเห็นนะครับ ไปก็แอบหลังแอบตูดเพื่อนๆไปนะครับนั่นไหมเห็นไหมอะไรอะไรมันนี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่ เฮ้ย ไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อย เสร็จแล้วกลับขึ้นมาครับ กลับขึ้นมา มาทำไม ฉันมาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาถุย สำหรับของชิ้นต่อไปนะครับก็ มุรามาสะนะครับมุรามาสะ ก็เอาไว้เจาะพวกแท้งหนาๆนี่แหละฮะทีมฝั่งเขามีแต่ตัวหนาๆนะครับ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องออกนี่แหละฮะมุรามาสะนะครับ บวกกับขีดรับรอง แรงจัดขยัดจริงโอเคตอนนี้ผมเจอเมดแล้วฮะ อะไรเมดไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะเบิร์ดเบลด นี่แหละครับทำให้ฝั่งตรงข้ามนี่หัวร้อนได้เลยนะครับถ้าเจอแบบนี้ฮะ คือเป็นผมผมก็หัวร้อนอ่ะเล่นอยู่ดิเอาอะไรวะหาย หาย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 มานี่ โอ้ยเดี๋ยวมันอติมันติอย่าเขาล้อเล่นเมื่อกี้ข้าผิดไปแล้ว อะไรเพื่อนกูเยอะเอาโทษทีเมื่อกี้โอ้โมทอดเมื่อกี้โทษทีไอ้บ้ามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแก้แค้นให้เพื่อนเรียบร้อย โดมินิ่ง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 นะฮะ double kill นะครับก็เมื่อกี้หลังจากที่พอเพื่อนมาซ้อนเนี่ยเราก็จัดการเลยครับ ตอนนี้ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะฮะว่า ของผมกำลังนำนะครับ <laughs> ถ้าเมื่อกี้ของนำนี่บอกเลยว่าโหดจัด แต่ถ้าของตามนี่โอ้โห ก็ไม่ต่างจากอะไรที่แบบตัวกากๆตัวหนึ่งฮะ ออกก็ตายเกิดก็ตายเกิดโอเค น่าจะเกาะตายเกิดน่าจะโอเคนะ เพื่อเวลาตายมาปุ๊บก็ หายไปเงี้ย เพื่อนมา ก็อีตัวนี้ครับที่เราตีบอลเราไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่ามันลด damage ของเราไปนะครับ ไอตัว อะไรเนี่ยมันเหมือนไส้เดือนเนี่ย นั่นแหละก็จะปล่อยไส้เดือนออกมา นั่นแหละนั่นแหละ พยายามแอบครับ ซ่อนฮะซ่อนไว้ซ่อนเขาไว้ซ่อนเขาไว้ซ่อนเขาไว้แม่นางสาวน้อยหมอโอ้โหเย็ดเคมาตาฟาเกอร์ มึงเยอะเกิน โอ้เมื่อกี้มันก็เยอะนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ อะไรมาโอเคครับผมจะต้องรีบเคลียร์แล้วก็รีบจบไปเลยนะครับโอเคก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับก็ประมาณนี้ เอาไว้เก็บพวก carry พวก mage นะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับพวกเจอแทงก็ให้พวก fighter จัดการนะฮะ เราเป็น assassin นะครับ assassin ก็อย่างที่ว่าครับมีหน้าที่เก็บพวก carry บางๆนะฮะ เดี๋ยวว่าทำไมลิงแม่งตีแทงไม่เข้าวะคือมึงอ่านดูเลยครับว่ามัน assassin นะฮะไม่ใช่ fighter เข้าใจ you know you know แปลว่ามึงรู้ไหม <laughs> โอเค ผมจะลองออก Frost Cape ดูนะครับว่ามันจะ work ไหมนะครับ work ไม่ work ไงก็ต้องดูแหละคือแบบไม่รู้จะออกอะไรดีฮะ แหมเอเซนกาเขาไม่กล้าออกจากป้อมเลยฮะเจอแบบนี้เป็นผมผมก็ไม่ออกเอาถ้าเจอแบบนี้เอา จริงๆนะคือแบบถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่ออกเลยเอา ออกมาหน้าป้อมไม่ได้นี่หายหายหาย อยู่ดีๆก็หาย ไล่ไม่ต่อยายายา เมื่อกี้ข้าล้อเล่นไปแล้วเมื่อสาวน้อย ทำไมมันง่วงนอนแบบนี้วะ นี่เพิ่งจะตะวัน ขึ้น รับขอบฟ้าเนี่ย ทุยไม่ใช่นะฮะ อ้าวเลียวมะว่าไงมานี่ มานี่ นัดเดียว แมตช์เดียวจบนะฮะเมื่อกี้ อะไรเซฟิตเซฟิตเซฟิตเซ ฟิต ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยไม่ปล่อยเอาตาย เอ้ยไอตัวเอเซนอะไรเอเซนกาอะไรแน่คือแบบมันเกรียนนะผมว่า แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือแบบ skill อะไรนะมัน อะไรวะ skill มันเดินช้านั่นแหละ จะออกรองเท้าเดินเร็วก็แบบมุ้ยยยยเราเล่นเราเล่น ฟอสเคปดีว่ะ เพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูนะ ฟอสเคปแม่งเจ๋งว่ะ โอ้ยทำไมมันไม่จบสักทีวะเนี่ยเหนื่อยแล้วเนาะเฮ้ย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 เอ้ย ฉันต้องตายอีกเท่าไหร่ถึงจะจบเนี่ย ก็คิด 4,000 ครับก็เป็น ของ damage นิดๆหน่อยๆนะครับ เอ้า แย่ง buff กูเฉย ไอ้สลิม ไอ้ตาย โอเคผมว่าเราจบเถอะมันรู้สึกนั่นมันรู้สึกเหนื่อยแล้วมันรู้สึกเหนื่อย อย่าเอาแพนด้ามึงไปตีสลิมทำไม วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่ง เอาเดี๋ยวหมาว้ายไอ้เหี้ยมันไล่กู เหมือนมึงแค้นอะ เหมือนมึงแค้นส่วนตัว เก็บมันแพนด้า หมีนั่นแหละไอหมีหน้าโง่เก็บมัน ท่านผู้ชมมาท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ครับก็ ผ่านไปไม่รู้กี่เดือนนะครับตอนนี้ยอดซับของผม ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มีอะไรที่มีการติดตามนะครับก็ ผม หวังว่าถ้ายอดซับของผมถึง พันเมื่อไหร่นะครับ ผมจะแจกตัวละครใน ROV นะครับโดยที่ คุณเนี่ยสามารถที่จะ เลือกได้ตัวไหนก็ได้นะครับ โดยมีกติกาว่าคุณต้องแชร์คลิปแล้วก็ คือให้แคปรูปตอนที่ คุณมี ตอนที่ผมมียอดซับน้อยที่สุดนะครับ ก็คือว่า
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม เนรคุณแผ่นดิน
ไม่ไป ไม่ไปนะฮะโอเคนี่วิ่งวิ่งครับวิ่ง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 แบบพี่ตูน โอเคปึ๊บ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 เก็บคลิปครับเก็บขอเพื่อนขอ โอเคครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ครับก็ให้เพื่อนๆสามารถแคปยอดผู้ติดตามเอาไว้นะครับแล้วก็ไปส่งทางเพจช่องว่างเกมเมอร์นะครับ ใครที่ถ่ายแล้วเจอ ตอนที่ผมมีผู้ติดตามน้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของผมมี112คนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆแชร์ออกไปนะครับว่า โดยที่ผมจะแจก เอาสัก5คนพอนะฮะโดยที่ สามารถเลือกได้ทุกคนนะทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหน แต่มีเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปรับมา นี่โอเคโดยที่มีเงื่อนไขว่า ยิ่งผมผู้ติดตามน้อยเท่าไหร่คุณก็จะมีโอกาสได้นะครับ ตอนที่ผมมีโอกาสอาจจะเป็นตอน113ก็ให้แคปไว้เลยนะครับแล้วก็พอถึง 1,000 ผู้ติดตามนะครับก็เอามาส่งให้ทางเพจผมดูนะครับ เพจก็คือช่องว่างเกมเมอร์เลยนะครับโอเคจบเกมเถอะ กูพูดเหนื่อยแล้วพูดเหนื่อยแล้วพูดเหนื่อยแล้วโอเค ครับก็ คลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยตาดำๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเกมของเราครับก็เกมนี้อาจจะนานหน่อยครับแต่ว่าทุกคนสามารถเลือกได้นะครับ ผมจะให้ทุกคนผมไม่ได้ให้ทุกคนครับก็คือผมจะให้5คน5คนที่แคปเอาไว้นะครับว่า ใครที่ แคปตอนที่ผมเนี่ยไอผู้ติดตามน้อยที่สุดเนี่ย ผมจะให้คนนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูสกอร์ครับสกอร์ก็อยู่ที่ ค่า16นะฮะ ได้4 assist 3แทบจะไม่ช่วยกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแต่ก็ต้อง ขอตัวลานะครับก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมมีจริงนะครับแล้วก็แจกจริงนะครับไม่ได้โม้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.